ล้างแว่นด้วยแอลกอฮอล์จะใช้ได้ดีจริงหรือไม่ รู้หรือไม่ว่าแอลกอฮอล์ที่คุณใช้เช็ดแว่น ไม่ว่าใครแนะนำก็แล้วแต่ สามารถใช้เช็ดแว่นได้หรือไม่สามารถใช้เช็ดได้นะครับ แต่ด้วยประสบการณ์ที่อยู่ร้านแว่นมาร่วมสิบกว่าปีของต้น ไม่แนะนำให้คุณไปใช้กับแว่นตา เพราะมันจะกลายเป็นหายนะของแว่นคุณก็ได้นะ รู้หรือไม่ว่าแอลกอฮอล์เขามีฤทธิ์แรงขนาดไหน ถ้าคุณเอาไปเช็ดแว่นบ่อยๆหนึ่งก็คือถ้าแว่นคุณเป็นพลาสติกมันมีโอกาสที่จะร้าวแตกได้สองถ้าคุณใช้แว่นเป็นโลหะ สีของแว่นคุณก็มีโอกาสที่จะเสื่อมเร็วนั่นเอง การล้างแว่นสามารถใช้น้ำยาล้างจานผสมน้ำแล้วล้างได้ โดยที่คุณไม่ต้องพึ่งแอลกอฮอล์ก็ยังได้เลย อย่าให้ความสะอาดหรือความปลอดภัยที่คุณต้องการมาทำลายให้แว่นตัวโปรดของคุณพังนะ เพราะแว่นก็มีอายุการใช้งาน เจอสารเคมี เจอฤทธิ์แรงๆจากแอลกอฮอล์ไม่เหลือหรอกครับ เจอลูกค้าเสียหายกันมาเยอะแล้ว ถ้าไม่อยากให้แว่นพัง ก็ล้างให้ถูกวิธี ถ้าคุณล้างแว่นถูกวิธี แว่นคุณก็จะสะอาด คุณก็จะปลอดภัยเช่นกัน ไม่จำเป็นต้องพึ่งสารเคมีหรือแอลกอฮอล์ด้วยซ้ำ อยากรู้เรื่องตากดติดตามหมอแว่นตาอ้อมใหญ่ไว้นะครับ